การที่ประชาชนค่ะอยากจะรวยทางลัดแต่หาวิธีการที่ผิดๆค่ะโดยการค้ายาเสพติดค่ะซึ่งเมื่อวานนี้นะคะชุดป้องกันและปราบปรามยาเสพติดตชด.445 พร้อมเจ้าหน้าที่ตชด.ชป.นเรศได้ออกสืบสวนหาข่าวจนทราบชื่อนามสกุลสถานที่ที่ใช้ขายยาเสพติดจึงได้วางแผนเข้าจับกลุ่ม โดยเจ้าหน้าที่ตชด.ได้อำพรางตัวไปกับสายลับติดต่อขอซื้อยาไอซ์จำนวน1ถุงราคา500 บาทนัดส่งที่บริเวณปากซอยถนนคงคาตำบลเบตงอำเภอเบตงจังหวัดยะลาและให้เจ้าหน้าที่อีกชุดหนึ่งได้ซุ่มดูอยู่บริเวณรอบๆต่อมานายวรจักรกลิ่นอ่อนอายุ30 ปีได้นำยาไอซ์มาส่งให้สายลับจึงส่งสัญญาณให้กับเจ้าหน้าที่ที่ซุ่มอยู่ค่ะได้เข้าจับกลุ่มได้พร้อมของกลางยาไอซ์1ถุงน้ำหนัก 0.20 กรัมพร้อมธนบัตรล่อซื้อจำนวน500 บาท ตรวจค้นในตัวยังพบยาไอซ์อีก2ถุงน้ำหนักรวม 7.2 กรัมซุกซ่อนไว้ในกางเกงชั้นในยาบ้า1หลอดจำนวน11เม็ดซุกซ่อนไว้ในกระเป๋ากางเกงขายาวทางด้านขวาพร้อมโทรศัพท์มือถืออีก1เครื่องซึ่งใช้ในการติดต่อซื้อขายยา เจ้าหน้าที่จึงควบคุมตัวมาสอบสวนและทำบันทึกจับกุมที่กองร้อยตชด.445 จากการสอบสวนเบื้องต้นค่ะผู้ต้องหาค่ะสารภาพว่าถูกจับกุมคดีเกี่ยวกับยาเสพติดมาแล้วถึง4ครั้งเมื่อพ้นโทษออกมาก็ประกอบอาชีพก่อสร้างแต่เงินไม่พอใช้จึงหันมาจำหน่ายยาเสพติดยาไอซ์รับมาในราคากรัมละ 1,000 บาทโดยจะขี่จักรยานยนต์ไปรับจากชายชาวมาเลเซียค่ะที่บริเวณร้านค้าดิวตี้ฟรีเปิงกาลังฮูรูรัฐเปรักประเทศมาเลเซีย ซึ่งอยู่ห่างจากด่านพรมแดนเบตงประมาณ500 เมตรแล้วนำมาจำหน่ายให้กลุ่มวัยรุ่นและผู้ใช้แรงงานในเขตเทศบาลเมืองเบตงในราคากรัมละ 1,200 บาทส่วนยาบ้ารับมาจากเพื่อนในราคาเม็ดละ100 บาทแล้วนำมาจำหน่ายในราคาเม็ดละ120 บาทเจ้าหน้าที่จึงนำตัวพร้อมของกลางส่งพนักงานสอบสวนสภ.เบตงเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ